สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวเน็ตชื่นชมจราจรพังงาอุ้มเด็กจักรยานล้มเจ็บส่งโรงพยาบาลคนถ่ายขนลุกเหมือนรูปปั้นหน้าสตช.เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ใช้สื่อโซเชียลชื่อจิราพรกระจ่างแสงได้โพสต์ข้อความว่าจากอุบัติเหตุสองเคสแถวร้านเมื่อเช้านี้เคสนี้มอเตอร์ไซค์ล้มน้องเจ็บแต่เคสนี้เห็นแล้วทำให้ยิ้มได้จากความน่ารักของพี่ตำรวจที่อุ้มน้องไปส่งโรงพยาบาลขออนุญาตแชร์ความน่ารักนะคะขอให้น้องหายไวๆค่ะพังงาเมืองน่าอยู่พร้อมภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองพังงาทราบชื่อภายหลังคือร้อยตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์มาลาแวจันทร์รองสารวัตรจราจรสภ.เมืองพังงากำลังอุ้มเด็กนักเรียนวัยเจ็ดขวบที่ได้รับอุบัติเหตุเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลพังงาจนได้รับเสียงชื่นชมจากสื่อสังคมออนไลน์จำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ